ล่าสุดครับทางส่วนของรองอธิบดีกรมการแพทย์ได้จับมือกับทางฝั่งของกทมแล้วก็กรมควบคุมโรครวมไปถึงกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหรือว่าพมเนี่ยนะครับลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนร่มทิพย์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่เกิดเหตุเนี่ยรวมไปถึงครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้รายล่าสุดด้วยจากกรณียาดองมรณะในคราวนี้นั่นเองครับคุณแดงครับคือเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่ชุมชนร่มทิพย์เนี่ยที่ซอยหทัยราษฎร์สามสิบสามบริเวณแถวๆเขตคลองสามวาของกทมเราเนี่ยนะครับในกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับทางนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์และก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของกทมกรมควบคุมโรคและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนร่มทิพย์ซึ่งมีผู้ป่วยจากการกินเหล้าเถื่อน
ค่ะ
ห้าถึงหก รายด้วยกันรวมไปถึงตรวจเยี่ยมครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตรายล่าสุดจากกรณียาดองมรณะดังกล่าวนี้นะครับทันทีที่นายกองตรีดรธนกิจมาถึงครับก็ได้พูดคุยกับประชาชนซึ่งมีอาการนะครับแต่ว่ารักษาได้ทันแต่ก็ระบุด้วยว่าตนนั้นกินเหล้าเถื่อนมาเป็นเวลากว่าปีแล้วกินเพื่อบำรุงร่างกายเพราะว่าตนเองนั้นทำงานหนักเป็นรปภต้องมีการเปลี่ยนกะทำงานซึ่งครั้งก่อนๆนั้นที่ผ่านมาครับก็ไม่เคยมีอาการใดๆแต่ว่าครั้งนี้ สุดท้ายนี้ล่าสุดครับกินเข้าไปก็คือเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมนะ
ค่ะ
มีอาการคือวันที่สิบหกสิงหาคมประมาณสิบสามวันเกือบเกือบสองสัปดาห์เลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
อาการก็คือหน้ามืดอาเจียนหายใจไม่เต็มปอดคือเหนื่อยหอบกว่าปกติด้วยนะครับซึ่งพอมีอาการก็รีบโทรหาโรงพยาบาลทันทีหลังจากที่ทางทีมกู้ภัยหรือว่าโรงพยาบาลมารับนี่ไปที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้าคุณหมอก็ได้เจาะเลือดทันทีครับแล้วก็ให้แอดมิดสองคืนด้วยกันจากนั้นให้กลับบ้านได้ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมคือสองวันหลังจากที่ทราบว่ามีอาการหนัก
ค่ะ
โดยให้ยามาทานเพื่อเป็นการบรรเทาอาการตอนนี้ก็มีอาการเริ่มจะดีขึ้นแล้วครับคุณหมอก็นัดจะไป follow up หรือว่าดูอีกครั้งหนึ่งในวันที่สี่กันยายนที่จะถึงนี้ครับก็เจ้าตัวนั้นก็บอกด้วยนะครับว่าได้ซื้อเหล้าเถื่อนจากซุ้มในหมู่บ้านซึ่งมีแค่ร้านเดียวเท่านั้นเองครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหนึ่งกักราคาประมาณสามสิบบาท
ค่ะ
ถ้าหากว่าใส่เป็นขวดน้ำพลาสติกจะเรียกว่าหนึ่งแบนหรือว่าประมาณหกสิบบาทคูณสองเข้าไปอ่ะมีเสียงของประชาชนคุณลุงต้องบอกว่าเป็นผู้ที่บอกว่าผู้โชคร้ายแล้วกัน
ค่ะ
ทานเหล้าเถื่อนหรือว่ายาดองเถื่อนตรงนี้เข้าไปแล้วก็มีอาการต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียวครับ
ก็เวลาเหนื่อยมากผมก็กินนะฮะซื้อกินเวลาไม่เหนื่อยผมก็ไม่กินไม่ได้กิน
อ่า อ่า เวลาเหนื่อยๆก็ถึงจะกิน
ครับ
แล้วเราทำงานอะไร
เจ้าหน้าที่รปภครับ
เป็นรปภ
ครับ
เออเป็นรปภอยู่ที่ไหนอ่ะ
หมู่บ้านพัฒนาดินสอง
อ๋อ แล้วรายได้วันละกี่บาทเนี่ย
วันละห้าร้อยครับ
วันละห้าร้อยแต่กินทุกวันวันละสามสิบ
ครับ ครับ
ขวดหนึ่ง
ครับ
กินแล้วก็ไปนอนจะได้กินข้าวอร่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นกินไปหนึ่งขวด
ใช่ครับ
แล้วมีอาการเป็นไงเล่าให้ฟัง
มันยังไม่มีอาการ
ไม่มีอาการ
ใช่
วันแรกไม่มีอาการกินวันที่เท่าไหร่
ไม่มี กินสิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสาม สิงหานี่ใช่ไหม
ใช่สิงหานี่แหละ
แล้วแล้วแล้วมีอาการวันไหน
มีอาการวันที่ที่หก
อ๋ออีกเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งไปหา
แล้วอาการเป็นไง
มันจะอ่อนเพลียหายใจไม่ออกหอบ
หอบ
ฮะ
อ่อนเพลียหายใจไม่ออก
เออหน้ามืด
นี่เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
เออฮะ
แล้วแล้วตาเตอเป็นไงมองเห็นไหม
ตาก็เริ่มฟางนิดๆใช่
เริ่มฟางฟาง เออแล้วยังไงต่อแล้วอาการมีมึนหัวอาเจียน
ใจมึนหัวด้วย
เป็นไข้เหงื่อแตก
อาเจียนเหงื่อแตก
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วให้ใครพาไปโรงพยาบาล
ผมไปเองเอ๊ะหมอหมอมารับ
หมอมารับ
ใช่
โทรไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
แล้วมารับตัวเราไป
ใช่ครับ
ก็จากนั้นวันที่สิบสองยังไม่กินไปใช่ไหม
อย่างแค่สิบสองสิบสามแค่สองวัน
สองวันกิน แล้วอีกวันกินต่อไหม
ไม่ไม่ได้กินต่อ
ตื่นเช้ามาก็เกือบเกือบก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ฮะ
แรกๆกินยังไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไปตามอีกทีสิบวัน
อืม อืม
ถึงจะรู้สึก
ใช่
โอ้มันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วหลังจากที่กินแล้วไปถึงโรงพยาบาลแล้วยังไงต่อภาพตัด
เขาก็เช็คความดันเอ่อ
อ่าต่อเลือด
ต่อเลือด
อ่าเลือดเป็นกรด
ใช่แล้วเป็นกรด
ฟอกไต
ใช่ไม่ได้ฟอกไตคือเขาเช็คดูข้างในเอ็กซเรย์เหมือนคล้ายเอ็กซเรย์อ่ะ
อ่า
คล้ายเอ็กซเรย์ปอดอ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละ
แล้วยังไงต่อแล้วท้องคุณหมอก็รักษาไง
ก็
โรง
ก็ให
โรง้คุณหมอโรงพยาบาลนพรัตน์ใช่ไหม
หมิ่นเก้า
อ๋อนวมินทร์เก้า
ใช่ครับ
อ่าอ่าของคุณหมอประจักษ์อ่าอ่าอ่า
น้ำมินเก้าเออใช่ น้ำมินเก้า
อ่า
เขาก็เช็คปอดเสร็จแล้วเขาก็มาเช็คหัวใจ
อ่า
ที่เราไปแนบติดกับปอดที่กดแผ่นอ่ะ
อ่า
เออนั่นแหละ
อืม
กดแผ่นแล้วก็เช็คสายตา
อืม
แค่นั้นแหละดูสายตาเป็นไงบ้าง
อ่า
ใส่แสงดูมองเห็นไหมอะไรไหมประมาณนี้ใส่กล้องดู
ให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลกี่วัน
อยู่โรงพยาบาลไปตั้งแต่วันที่หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามวัน
สามวัน
ใช่ครับเพิ่งออกมาเมื่อวานตอนทุ่มหนึ่งครับ
สามวัน สามวันก็ดีขึ้น แล้วตาตอนนี้หายผ้ายัง
หายฝ้าแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
แล้วยังแล้วยังจะกินอีกไหม
ไม่ครับ
เลิกเลยเหรอ
เลิกเลยครับ
กินไม่เอาสักหน่อยนะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
นะไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบนี้ผมไม่ไหวแล้ว
เกือบตายเลยใช่ไหม
เออตับตายเลย
อยากบอกอะไรอยากอยากบอกอะไรกับคนขายบ้างอะ
จะเข้าโคม่าเลย ฮะ
อยากบอกอะไรกับคนขายบ้าง
อยากจะบอกเหมือนกันแหละไม่ต้องรับมาขายแล้ว
เลิกขายด้วยนะ
เออเออแล้วขายเถอะ
เจ๊งไหม
ขายไปก็ไม่ได้อะไรดีแล้ว
รอบนี้เจ๊งแน่นอนไหม
เจ๊งคงจะเจ๊งอยู่หรอก
เจ๊งอยู่ใช่ไหม
เออ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมนครสวรรค์
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ฮะ
ห้าสิบสี่แล้ว
ครับผม
โอ้ แล้วมีลูกมีเต้าไหม
มีลูกหนึ่งคนมีหลานสองคน
เออ เอาแล้วเมียไม่มีเหรอ
เมียไม่มีครับ
อ้าวแล้วเมียไปไหน
นี่ครับนายกองตรีอาจารย์ธนกิจนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ลงพื้นที่แล้วก็สัมภาษณ์ด้วยตนเองเลยจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับทางนางลอยนะครับซึ่งเป็นแม่ยายของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากยาดองมรณะครั้งนี้ก็บอกว่าลูกเขยตนเองนั้นอายุสามสิบเอ็ดปีครับทำงานเป็นช่างไฟ ซึ่งปกติแล้วก็ดื่มเหล้าแล้วก็ยาดองเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลาทำงานมาเหนื่อยๆและในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยก็ทราบว่าลูกเขยดันไปดื่มมากับเพื่อนด้วยหลังจากเลิกงานที่ซุ้มยาดองแถวบ้านครับจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมตื่นขึ้นมาลูกเขยก็ตะโกนเรียกบอกว่าไม่ไหวแล้วตาพร่ามัวมองไม่ค่อยจะเห็นครับจึงได้ขึ้นไปนอนผ่านมาสามชั่วโมงขึ้นไปดูเห็นลูกเขยนอนแน่นิ่งหายใจติดขัดเหนื่อยหอบครับจึงรีบพาไปส่งโรงพยาบาลซึ่งต่อมาห้าวันหลังจากนั้นครับภายหลังนั้นลูกเขยก็เสียชีวิตลงหลังจากทราบว่าการตายเกิดจากยาดองนั้นครอบครัวก็รู้สึกโกรธคนขายที่หวังว่าคนที่เกี่ยวข้องนั้นน่าจะถูกจับตัวไปดำเนินคดีและลงโทษนะครับไปฟังเสียงของคุณยายกันครับ
แกนหลักของของครอบครัวเลย
จ้ะ
แล้วแกมีลูกกี่คนเนี่ย
มีแฝดสองคนนี่แหละจ้ะ
อยากจะบอกอะไรไหมว่าไอ้คนที่เอาเอาสิ่งไม่ดีใส่เข้าไปในเหล้าเนี่ยมันมันอยากจะอยากจะบอกอะไรเขาไหม
โอ้ยก็ฆ่ามันตายโลดตัว
เอางั้นเลยเหรอ
ฉันก็อยากฆ่ามันตายพุ่นล่ะ
มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมมันบ่จังความเฮ็ดจังซี่ดอก
อืม
คนเบิดบ้านเบิดเมืองคนเบิดบ้านเบิดประเทศก็สิมาตายแต่น้ำมันเดียวบ่แม่นมันบ่แม่นเด้อาจารย์ ลูกฉันย่างบับบับบับอยู่ซื่อๆมันก็สิไปตายได้มันสิเฮ็ดคุณมีปัญหาหรือคนแม่เนาะ
ปกติเขาก็ไม่เกเรใช่ไหม
บ่
ว่าสิไปเฮ็ดงานก็แต่งตัวลงมา
อืม
พายกระเป๋าลงมาแม่ ผมคือตาลายแต่แม่มาเบิ่งหน้าประตูนั่นบัดนี้ก็ สองชั่วโมงอีกไปมายางออกมาหนทาง
ครับ
แม่ผมคือตาลายแหละคันตาลายบ่ต้องไปได้ลูกเอารถไว้นี่ คันคันเอารถออกไปเจ้าก็สิไปนอกสิได้เลย
อืม อืม
แม่ก็เลยว่าบอกขึ้นไปไปนอนซะ
อ๋อคือ คือเขาขับรถออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
บ่ทันได้ขับ
แล้วก็อยู่ที่บ้านใช่ไหม
อยู่ที่บ้าน
แล้วใครเป็นคนพาไปโรงพยาบาลเมียเขาเหรอ
เอาเอิ้นปอตึกตึงมาเอา
อ๋อ
บัดนี้ขึ้นไปนอนสามชั่วโมง
เออ
ปอนขอลงมาจากบันไดแม่ บอกบอกยากลับขึ้นไปไว้บอกยากลับขึ้นไม้ไว้แม่ก็ว่าเอาเป็นหยังแม่ก็เลยห้องขึ้นนั่งที่
เออ
เอาบัดนี้ก็เลยแรงขึ้นไปเบิ้งลูกแรงขึ้นไปเบิ้งลูกอ้าปาก
หายใจไม่ทัน
มึงหันใจยาวๆมึงหันใจสูงๆเด้อลูก
เออ
หันใจแห้งๆเด้อ
เป็นแกนหลัก
นี่แหละครับหลังจากที่อาจารย์ธนกิจนะครับก็ออกมาสัมภาษณ์ลงพื้นที่ด้วยตนเองแล้วก็คุยกับผู้ที่ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาดองตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือกินยาดองเข้าไปแล้วก็มีอาการป่วยแต่ว่าโชคดีที่ว่า รอดชีวิตมาได้นะครับ อาจารย์ธนกิจนี่ก็ระบุว่าในการดูแลรักษาทางพยาบาลในเครือของกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะรับผิดชอบในส่วนนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขณะนี้พบว่าในการรับการรักษามีเพียงคนไทยเท่านั้นครับยังไม่มีชาวต่างชาติเข้ามารับการรักษาแต่อย่างใดจึงมีความเป็นห่วงครับเพราะว่าในคลัสเตอร์นี้มีมากกว่า สิบแปด ซุ้มและคาดว่าถ้าชาวต่างชาติหรือว่าต่างด้าวนั้นยังไม่เข้ามา บำบัดรักษาอาจจะมีการเพิ่มยอดผู้เสียชีวิตมากกว่าหกรายตอนนี้ครับผู้ที่ทำการผสมเหล้าเถื่อนมีความผิดในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิตไปกระทำโดยการประมาทครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสข้อหาตามสรรพสามิตครับแล้วก็อย่างนี้ก็ยังมีขายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยจะมีการขยายผลต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับในเรื่องนี้ส่วนชาวต่างชาติถ้าหากว่ามีอาการให้มาพบได้เลยนะครับท่านก็ยืนยันว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดให้รีบมารักษาตัวโดยด่วนโดยสามารถยื่นขอสิทธิ์เข้ารับการรักษาตัวได้นะครับถ้าหากว่าช้าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนอกจากนี้ครับถ้าหากว่าไม่มั่นใจอาการที่เป็นอยู่ครับเข้าข่ายอันตรายหรือไม่ก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าปรึกษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง ห้า สี่ แปด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ สอง ห้า สี่ แปด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะในขณะที่มีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวเนี่ยก็หายแล้วนะคะมีบางท่านที่หายแล้วด้วยนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยจากเหตุการณ์นี้สิบสามคนเสียชีวิตหกคนรักษาหายแล้วยี่สิบเจ็ดกำลังรักษาสิบคนเรายังมีเสียงดรธนกฤษอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่จะมาพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ก็บอกว่าอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในแถบพื้นที่นี่นะครับในคลัสเตอร์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยมารายงานตัวถ้าหากว่ามีอาการแล้วก็เกิดไปอยู่ในซุ้มไหนของยาดองเนี่ยแล้วก็มีอาการขึ้นมาเนี่ยให้รีบรายงานตัวเพื่อรับการบำบัดรักษาเลย
ค่ะ
นี้เนี่ยพบว่าเป็นเพียงแค่ คนไทยทั้งสิ้นนะครับที่มาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหลายๆแห่งนะครับ จากคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในการขายของ ร้านยาดองมีทั้งสิ้นสิบแปดซุ้มเท่าที่ทราบเนี่ย เราคาดว่าน่าจะมีมากกว่าสิบแปดซุ้มนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อ ขณะนี้มีเหตุเกิดขึ้นแล้วมีผู้เสียชีวิตแล้วในขณะนี้หกรายและคาดว่า โอกาสที่จะมีการเสียชีวิตเพิ่มอีกเนี่ย ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลก็จะได้อัปเดตให้ท่าน เป็นรายวันต่อไปนะครับณขณะนี้อยากเตือนภัยเลยว่า หยุด เรื่องยาดอง เลยในช่วงนี้หรือถ้าหยุดได้ตลอดการไป ก็หยุดไปจะดีกว่าครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ยาดองของ ไอ้สองคนนี้เนี่ยไอเอสไออาร์เนี่ย มันไปที่ไหนบ้าง นะครับมันอยู่ระหว่างการขยายผลผมเกรงว่า ถ้าเราไม่ประชาสัมพันธ์บอกกัน มันจะเกิดการสูญเสียขึ้นนอกเหนือจากสิทธิ์ทั้งหลายที่คนไทยได้รับแล้ว สิทธิ์ในของต่างต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ไทยเนี่ยนะครับหากมีการ ต้องรักษาพยาบาลก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกจับหรือดำเนินคดีแต่อย่างใดนะครับให้มาพบได้เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าท่านจะถูกดำเนินคดีผมยืนยันว่าไม่ถูกดำเนินคดีครับให้มารักษาตัวแล้วก็มายื่นขอใช้สิทธิ์ด้วยในกรณีที่เกิดสมมติกินไปแล้วได้รับอันตรายแก่ร่างกายเนี่ยก็มายื่นขอสิทธิ์ได้แม้ท่านจะไม่ใช่เป็น คนไทยก็ตามเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เป็นพลเมืองในประเทศไทยก็สามารถยื่นขอรับสิทธิ์ดังกล่าวได้ด้วยนะครับท่านก็จะได้เงินกลับไปส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ตอนนี้ปล่อยช้าอยู่อาจจะถึงแก่ความตายได้ขณะ
อ่า ยอดรวมตอนนี้รวม
นะครับ
สี่สิบสาม รายนะคะสำหรับคลัสเตอร์นี้นะ
อืมครับ
แต่ว่านี่แค่รวมคนไทยนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่ามีคนต่างด้าวเนี่ยไป
อืม
กินยาดองด้วยหรือเปล่า ไปดื่มยาดองด้วยหรือเปล่า
อืมครับ
เพราะว่าอย่างที่ดอกเตอร์ธนกฤษบอกว่าบางคนอาจจะกลัวความผิดไง
ครับ
เรื่อง เรื่องการแอบเข้ามาของตัวเองเนี่ย
อืมอืม
พอถ้าเกิดจะไปรักษาก็กลัวว่าจะมีประวัติ
ครับ
เดี๋ยวเขาจับได้จะจับเราไปขัง
อืม
ตัวของดอกเตอร์ธนกฤษก็บอกว่าถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็ดื่มยาดองแล้วรู้สึกมีอาการไม่ดีเนี่ย
ครับ
ให้แจ้งได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะยื่นสิทธิ์รักษาได้นะคะ
ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับนะคะ
ครับอย่างที่บอกไปนะว่ามันมีถึง
ค่ะ
สิบแปด ซุ้มด้วยกันในคลัสเตอร์นี้นะครับแน่นอนว่าความสุ่มเสี่ยงมันมีโอกาสสูงอย่างที่พี่แอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยจริงๆว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นเองที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าแรงงานต่างด้าว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังมีอีกเยอะทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าก็ต้องมีแวะเวียนไปที่ซุ้มยาดองแบบนี้เหมือนกัน
อืมค่ะ
และอาจจะมีการได้รับผลกระทบด้วยเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามมาด้วยเหมือนกัน